อันนี้เราก็จะได้ track มานะครับ มี สอง อย่างวิดีโอกับ track นะ ทีนี้ตอนเราเอามาประกอบกันนะครับ เราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Dreamface ครับนะ
อันนี้ใช้ฟรีนะครับ ใช้ฟรี ใช้ฟรีได้วันละห้าคลิปนะ ใช้ฟรีวันละห้าคลิปนะครับ Dreamface App
อ่ะ Dreamface นะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ อ่ะ มันจะขึ้นมาว่า to dreamfaceapp dot com นะครับ เป็น อ่ะ เว็บนี้เลย เดี๋ยวอาจารย์ส่งลิงก์ให้นะครับ อ่ะ Dreamface นะ copy อ่ะ ปึ๊บ นะครับ อ่ะ
อ่ะ
มีมี
มีมีเรื่องสอบถามครับ
มีใครใจบุญไหมครับ ทีมงาน <laughs> ทีมงาน Sanity เอาลิงก์ต่างๆเนี่ยสร้างโน้ตไว้ได้ไหมครับ <laughs> อ่ะ ทีนี้เห็นไหมครับ อ่ะ ให้เรานะครับ สังเกตตรงซ้ายมือนะ คือ ยู ไอ เนี่ยเขาใช้งานง่ายมาก เขาจะมีให้อัปโหลด photo กับวิดีโอเห็นไหมครับ หมายความว่าเราสามารถอัปโหลดได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับ อ่ะ ทีนี้กดเข้าไปครับ กดเข้าไปนะครับ อ่ะ อัปโหลด from พี ซี นะครับ อ่ะ คลิกครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยอัปโหลดวิดีโอที่จะ gen จาก Kling เอ ไอ เนี่ยเข้าไปนะครับ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ คลิปนี้
ใช่ใช่คลิปไหม
อ่ะ หรือลากลงมาก็ได้นะ ลากลงมาแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ะ ลากไฟล์มาก็ได้นะครับ อัปโหลดเข้าไปนะ ทีเนี้ยพอเวลามันอัปโหลดเสร็จเนี่ย มัน มันจะไม่ได้ขึ้นติ๊กถูกอะไรให้เรานะ มันจะเด้งเข้าไปเลยนะ อันนี้ก็ต้องสังเกตดูนะครับ มันจะเด้งเข้าไปให้เอง อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ จะหมุนติ้วติ้ว อ่ะ อันนี้น่าจะอยู่ที่เน็ต อัปโหลด
ไหนมีมีใครได้คลิปแล้วก็ได้เสียงแล้วบ้างครับ
นะ มีใครยังไม่ได้ไหมนะ
อ่ะ
มีใครยังยังไม่ได้คลิปกับเสียงไหมครับ อ่ะ น่าจะไม่มีเนาะ อะไรทันอยู่ อ่ะ เห็นไหม พอมันอัปเดตเสร็จปุ๊บเนี่ย มันไม่ขึ้นติ๊กถูกให้นะ มันเหมือนบั๊ก
อ่า
มันจะเหมือนบั๊กไปนะครับ ไม่ได้บั๊กนะ ให้เราสังเกตดูนะครับ คลิปมันเข้าไปแล้ว อ่ะ กด กด ลองกดดูครับ อ่ะ นะครับ คลิปมันเข้ามาอยู่ข้างบนมุมซ้ายตรงนี้แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะใส่เสียงยังไงครับ ให้เรามาคลิกที่ Audio นะ เพราะว่าเรามีเสียงของเราใช่ไหม เรามาที่ Audio นะครับ ติ๊กตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ อัปโหลดครับ อัปโหลดไฟล์เสียง Audio ของเราเข้าไป Eleven Lab นะครับ อ่ะ ปุ๊บ ทีนี้พอเราอัปโหลดเสียงเข้าไปเขาก็จะมีให้เราเช็คอีกนิดนึงว่าอ่ะเสียงถูกไหมเราก็กดฟัง
หนูไม่ขายตรงนี้ หนูขายที่ฟาร์มค่ะ
อ่ะ
อ่า
ถ้าวิดีโอถูกต้องเสียงถูกต้องแล้วนะครับ กด generate ได้เลยตรงนี้นะครับ ข้างล่างง่ายๆเนาะอ่าปึ๊บ ทีนี้พอ generate เนี่ยครับเขาก็จะเด้งมาหน้าต่างนี้ครับ generating แปลว่ากำลัง generate อยู่ หมายความว่าจริงๆเนี่ยมัน generate หลายคลิปพร้อมกันได้นะครับเนาะทีเนี้ยถ้ามันเสร็จนะ มันจะหายไปครับ มันจะมาอยู่ในช่อง complete เนาะไม่ต้องตกใจถ้าเกิดคลิปมันหายไปนะ ถ้าหายไปเนี่ยแปลว่าเสร็จแล้วนะฮะอ่าอ่าลองทำปั่นๆได้นะ ตลกตลกนะ ลองทำปั่นๆได้
ตัว ไอ ดี ฟรีจะมีจำกัดนิดนึงนะครับ ว่าจะได้ความยาวสูงสุด สามสิบ วินาทีนะ อย่าลืมนะครับ
อ่ะเห็นไหมครับ พอมันเสร็จแล้วเนี่ยมันจะหายไปแบบนี้นะ มันจะไปอยู่ในช่อง complete ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูครับ ลองมาดูผลลัพธ์กันนะอ่านะครับอ่ะดาวดาวน์โหลดมาดูก็ได้ครับ คลิกดาวน์โหลดนะปึ๊บอ่ะกดดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยนะครับ
เราเอาดาวน์โหลดดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวรอดูดาวดาวน์โหลด นานไหม
เอ้ยแป๊บเดียว
นะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวโหลดโหลดยังไงก็กระตุกชัวร์
จริงๆเนี่ยจริง ๆ อย่างภาพเนี้ยถ้าใช้ถ้าใช้ Flux เนี่ยนะใช้ Flux Kontext น่าจะน่าจะเนียนกว่านี้นะครับอ่า recap อีกทีหนึ่งนะครับ เราใช้ Kling เพื่อเอาท่าทาง เราใช้ Eleven Labs เพื่อทำเสียงนะครับ แล้วเราใช้ Dreamface เพื่อเอาวิดีโอกับเสียงมา sync กันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูผลลัพธ์ครับ
อ่ะได้แล้วครับ
อ่ะปึ๊บ
หนูไม่ขายตรงนี้ หนูขายที่ฟาร์มค่ะ <laughs> กระต่ายตัวฟูตาแบ๊วหูยาวขี้อ้อนสุดๆ รับประกันความฟิน มีครบทุกสี ขาว เทา น้ำตาล รีบจองก่อนโดนฟาดนะคะ
เนียนไหมครับเนียนไหมดีไหม
เนียนมาก
ถ้าเกิดว่าเรา gen ภาพคนมาสมจริงกว่านี้ มันจะยิ่งเนียนกว่านี้อีก
ไม่เป็นไร ใช้ไปก่อน
หนูไม่ขายตรงนี้ หนูขายที่ฟาร์มค่ะ
อ่ะ ทีนี้ด้วยความที่เวลาวันนี้เรามีน้อยนะฉะนั้นอาจารย์ไม่อยากกดดันมาก วันนี้เดี๋ยวเราจะ gen วิดีโอกันทั้งหมดอย่างน้อย สามสิบ วินาทีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยทำ storyboard ก่อนนะ จะใช้เป็นอวตารพูดใช้เป็นอะไรก็ได้เนาะนะครับทำเป็น footage ไว้อ่ะนะครับ เข้า Kling เอ ไอ gen gen ไว้นะครับอ่ะก็ เดี๋ยวอาจารย์จะตรวจเช็คนะครับ จากขั้นตอนการเตรียม storyboard ก่อนทีมไหนนะครับ ครบ สิบ ภาพแล้วให้ยกมือเรียกอ่ะเรียกอาจารย์อ่ะพี่เลี้ยงได้เลยนะครับเนาะ